โอ้ เอ็ม แปดแปด ตัวแรง อ่ะพอดีมาเจอพอดีครับเห็นโกแขกถ่าย <laughs> พอดีมาเจอขอถ่ายซะหน่อยฮะ เอ็ม แปดแปด ตัวแรงครับเขามาทำอะไรเนาะนี่เนาะ อ่าครับผมหลังจากที่อัปเดตเทอร์โบไป ก็มาเจอกันอีกรอบนึงนะครับผม เจอกันโดยบังเอิญ พอดีผมแวะมาสวนยางนี่ฮะแวะมาสวนยาง แกขี่ขึ้นมาพอดีแล้วก็เลยมาถ่ายหน่อยเอา จวดจวด เอ้าทำไมไม่จวดอ่ะ โอ้ยไม่แม่นแล้วหรอบ่เนาะนี่เนาะ เสร็จแล้วเหรอ โอ้มาไม่ทัน เอายังยังยัง โอ้ อัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมครับแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เขาน่าจะทำทาง ทำทางขึ้นเนี่ย อันนี้ไล่แกเขาจะมาไถไล่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนี่ย ฮะเสร็จแล้วเหรอ โอ้ยเสร็จแล้ว โอ้โห โอ้โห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  เล่นท่ายากเลยเหรอ <laughs> ฮะ
ได้ยากแท้
เล่นท่ายากเลยเหรอ เออ
โอ้แต่พัดเน็ตไม่เลยครับ แท่งเป็นแท่งครับแต่พัดเปลี่ยนโฉมใหม่แล้วครับเนาะ แรงจริงครับ อาร์ เอ็ก แปดแปดศูนย์แปด
เออ เห็นว่ามันแห้งก็เหยียบนะ <laughs> เห็นว่ามันแห้งก็สิบ่เหยียบสักเม็ดมันก็เบิดคือกันเด้
ทาง
ดูครับวิวบรรยากาศบ้านผมสุดยอดไหม
หล่อมากครับ เป็นหน้าผาครับ เป็นทาง
หุบเขา
ทางแดงครับ แรง อาร์ เอ็ก แปดแปดศูนย์แปด
โอ้มาไม่ทันครับเขาแล้วแล้ว เขาแล้วแล้วมาไม่ทัน
โอ้แรงเลี้ยง
อ่ะน่าจะเสร็จแล้วมั้งเนี่ย โอ้ได้นิดเดียว <laughs> อ่ะไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยก็ ก็ยังพอได้ให้ เอฟ ซี ดูอยู่ เสียงนี่วีดได้ใจมาก ช่างป้อมเทอร์โบจัดให้ อ่ะ
เสียงไม่ใช่ครับเสียงวิ่งไปกัน เสียงวิ่งมันจะมี เปลี่ยนโป่งไหมครับ
เรียบร้อยครับผม โอ้ไปใช้ระบาดนี่ โอ้มันรถคนละคันกับตอนที่ผมถ่ายเมื่อปีที่แล้วเลยฮะคันนี้ สุดยอดจริงๆครับเสียงลั่นสนั่นทุ่งเลย อ่ะใกล้จะเสร็จแล้วมั้งเนี่ย โอ้เสียงลั่นดีจริงๆครับผม เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชม M แปดแปดศูนย์แปด เวอร์ชันใหม่นะปรับที่นิดๆหน่อยๆนะครับทำ ทางขึ้นเฉยๆ ทางรถขึ้นครับ อ่ะไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ